พี่น้องมื้อนี้ได้หอยแครง มาสองกิโล มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องสดๆแลบลิ้น กำลังแลบลิ้นสดๆใหม่ๆพี่น้อง เลิกงานพอดี ได้หอยแครงไปเจอหอยแครงอยู่ร้านไทย ร้านไทยมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องสดๆมาใหม่ๆ เพิ่นเอาขึ้นจากน้ำมาใหม่ๆ มากินนั่นเมี่ยงหอยแครงนำกันเด้อพี่น้องเด้อแต่แม่นลูกใหญ่เบิ่งแหน่ นี่ตาใหญ่ๆเป็นตาแซ่บคักเป็นตาแซ่บคักเบิ่งแหน่พี่น้อง หอยแครงใหญ่ใหญ่ๆ ได้มาสองกิโลพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำมันสิบห้าอ่อยสองกิโล พี่น้องมาคั่วหอยแครงนำกันพี่น้อง คั่วเอาแม่พี่น้องขอบ่ลวกแม่ข่อยใส่คั่วเอา เดี๋ยวน้ำมันก็สิออกมาจากอันหอยแครงเองนะพี่น้องคั่วเอา หน่วยสะใจค่ะหน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่หอยแครง เป็นตาแซ่บค่ะ เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เริ่มอ้าปากแล้วพี่น้อง สิบ่ให้มันสุกคัก ส่ำนี้กับพ่อ พ่อห่อเลือด ส่ำนี้พ่อพ่อห่อเลือดบ่สุกคัก สิบ่เอาสุกคัก คนกินสุกกับขัวจนมันสุกเนาะพี่น้องคนบ่กินสุก นี่ข่อยสิกินบ่สุกปานใด เพราะมันมีเลือด มีขี้ดินบ่ หัวใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บๆพอแล้ว ปิดไป ไม่ได้สุกเกิน หัวใหญ่ๆ กินบ่หมดได้ใส่ตู้เย็นไว้มันหลายสองกิโลเนาะ นี่แหละวิธีเฮ็ดหอยแครงพี่น้องข่อยสิคั่วเอา ข่อยสิบ่ได้ลวกข่อยสิคั่วเพราะว่าน้ำหอยแครงมันจะออกมามันก็สิสุก แต่มันก็สิบ่ได้เป็นน้ำ มันได้เป็นแห้ง นี่แหละจ้ะ วิธีทำหอยแครง คั่วเอาพี่น้อง มันก็สิแห้งดี พี่น้อง แห้งดี สิแห้งดี